มีแบบควักเนื้อควักเงินเก็บอะไรมาใช้หรือยังคะช่วงนี้หรือว่าไม่กระทบเลยเรื่องเงิน
ก็ผมก็ใช้มา2 ปีแล้วนะ <laughs> ก็เงินเก็บผมสิใครจะจ่ายให้ผมนอนอยู่บ้านเล่นเหรอ
เงินเก็บเต็มล้วนๆเออ <laughs> 2 ปีนี่คือเงินเก็บควักมา
ใช่แต่ผมก็ไม่ค่อยได้กินไม่ค่อยได้ใช้เลยแล้วนะช่วงที่หายหน้าหายตาไปอะไรเงี้ยผมก็นอนเล่นบ้างไปเที่ยวพักผ่อนนิดๆหน่อยๆ
เออ เออ อืม
แต่ว่าไลฟ์สไตล์ของเรามันเป็นแบบง่ายๆอ่ะจริงๆผม มาจากคนเชียงใหม่ง่ายๆบ้านๆนะพอมาเข้าวงการเราก็ยังชื่นชอบแบบนั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อ่า ไม่ฟุ่มเฟือย
ก็ ไม่ได้ฟุ่มเฟือยกินข้าวกินปลาก็ปกติแต่งเนื้อแต่งกายก็ไม่ได้อะไรมากเพียงแต่ว่า
อืม
เวลาเราเล่นละครหรือในงานคอนเสิร์ตอ่ะอันนี้เขาจะมี costume จัดให้มันจะเปรี้ยงปังหน่อยอะไรเงี้ยจ้ะมันก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยได้มีผลกระทบมากนักอะไรเนี้ยเพราะเราใช้เล็กๆน้อยๆอยู่แล้ว
อ่า เออ อืม อืมไม่หวั่นบ้างเหรอคะพี่บี้เราใช้เงินเก็บมาถึง2 ปีแล้วอะไรเงี้ยมันเริ่มร่อยหรอร่อยหรอ
เออผมไม่ได้หวั่นนะคือผมใช้น้อยอ่ะมันโชคดีที่นิสัยเราเป็นแบบเนี้ย
อืม อืม
เออเราอาจจะซื้อข้าวซื้อปลานิดๆหน่อยๆผมอยู่คอนโดด้านหน้าคอนโดบ้างสั่งอาหารมาบ้างอะไรหน่อยๆอะไรเงี้ย
อ่า อ่า ง่าย
เออง่ายๆแล้วก็นานๆเพื่อนๆนานๆจะชวนไป
ๆอืม
ข้างนอกสังสรรค์ทีผมไม่ได้ไปสังสรรค์ทุกวันอยู่แล้ว
สังสรรค์เนาะ เออ
เขารู้ว่าผมอยู่วัดอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออนานๆเพื่อนก็ชวนไปทีในโอกาสสำคัญสำคัญอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้ใช้จ่ายนิดๆหน่อยๆในบางโอกาสแค่นั้นเองมันไม่ได้ใช้จ่ายอะไรเยอะมันก็เลย
อ่า อืม
ไม่ค่อยได้กังวลอะไรมากแล้วมันหายไปแค่2 ปีคราวนี้เราก็กลับมารับงานละ
เออก็เงินก็ค่อยๆกลับมา
อืม เงินก็ค่อยๆกลับมา <laughs> แต่ว่าเรื่องนี้ไม่น่าใช่เรื่องกังวล
เออ
ผมไม่ได้หมายความว่ามีเงินเยอะแต่ว่าเราใช้แค่เนี้ย
เออ อืม
เออเราใช้แค่เนี้ย
มีเท่านี้ใช้เท่านี้
มีเท่านี้ใช้เท่านี้เหมือนกับว่าสมมุติว่าวันนี้เนี่ยเราไม่มีเลย
อืม
แล้วก็ไปนอนอยู่บ้านที่เชียงใหม่
อืม
พ่อแม่เขาก็มีบำเหน็จบำนาญพี่สาวเขาทำงานก็เลี้ยงดูเราได้เหมือนตอนเด็กๆเพราะเราก็ใช้แค่เนี้ยก็กินข้าวกินปลาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้กังวลตรงนี้
อ๋อ อืม เออ เออ อ่ะพี่บี้ค่ะช่วงนี้ปรับลุคมาเป็นออปป้า
นะ
เอออันเนี้ยอันยองนะ
พอต้อนรับเพลงใหม่
เออ
เราถ่ายปรับลุคมาเป็นแบบนี้เนี่ยเพื่อที่ทำเพลงใหม่แล้วก็ถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่เสร็จไปเรียบร้อยแล้วตัดต่อเสร็จแล้วพอกำลังจะปล่อย
เออ อืม
<laughs> โควิดมาก่อน
เออ
<laughs> ก็เลยเอาลุคนี้คามาถ่าย MV เพลงต่างๆด้วย
ก็เลยคาลุกมาเลย
คาลุคมาเลยคือเรากะว่าเอาลุคนี้เนี่ยไปออกรายการต่างๆในการโปรโมทแต่ว่าโควิดเขามาเยี่ยมเยียนก่อนแล้วก็เลยอ่ะ
เออ เออ เออ
<laughs> ก็เลยยังเป็นเห็นเป็นลุคนี้อะไรเงี้ยจ้ะ
feedback เป็นไงบ้างคะพอเราปรับเป็นโอปป้าเป็นสไตล์เกาหลีเกาใจ
โอ้โหคนชอบมากเพราะว่า
เออ
ผมเนี่ยไม่ได้ย้อมสีผมเปลี่ยนสีผมมาเป็นเวลาหลายปีแล้ว
กี่ปีได้พี่เกินห้า
โหน่าจะประมาณโหเกิน5 ปีแล้วก็ในชีวิตผมเนี่ยเคยทำสีผมเนี่ยมาไม่เกิน3
เออ
ครั้งแค่นั้นแหละ
อืมอืม
ในการที่จะเห็นภาพแบบนี้เป็นเรื่องที่ยาก
เออ
คนก็เลยชื่นชอบประกอบแล้วเขาบอกว่าเออด้วยผิวที่ขาวกับผมสีนี้มันทำให้เข้ากันแล้ว
เออ ก็เลยขับ
ก็เลยขับกับการที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ดูดีเขาว่ากันอย่างนี้นะ
เออ เออแสดงว่าตัวโควิดเองก็คือกระทบกับลุคเราเหมือนกันที่ต้องแบบเรื่องของงานที่ต้องแบบดึงยาวมาขนาดนี้
อืม อืม ก็กระทบนิดๆหน่อยๆคือตอนแรกกะซ่อนตัว
เออ
ที่หายไปประมาณ2 ปีเนี่ย
ไปอยู่ทองหล่อเหรอ
<laughs> ที่ดู ที่หายมา2 ปีคือไปเราไปทำเพลงไงทำหลายๆเพลงแล้วก็เปลี่ยนลุคแล้วถ่าย
เออ อืม
MV แล้วก็วาง plan ไว้แล้วว่าเนี่ยพอถ่าย MV เสร็จปุ๊บเราซ่อนตัวก่อน
อ่า
พอปล่อยมาปึ้งอะไรเงี้ยให้มันว้าวไปเลยปรากฏว่าคาลุคเพราะโควิดมาไงก็เลยต้องคาลุคนี้ก่อนก็เลยไปโตโตโตเตเตในลุคนี้แหละ
ให้ว้าว เออ เออ เออ
ก็เลยไม่ว้าวอะไร
แล้วตัวพี่บี้นี่มันกระทบขนาดไหนคะกับงานเพราะว่าโควิดนี่นักร้องอะไรเงี้ยกระทบแน่นอน
อืม จริงๆสำหรับผมโควิดไม่ได้กระทบอะไรมากเพราะว่าก่อนที่ผมจะกลับมารับงานเนี่ยผมก็ค่อยๆทำงานของผมอยู่แล้วเพียงแต่ว่าโควิดมันเข้ามาตอนนี้เฉยๆก็ไม่ได้กระทบอะไรกับผมมากนะผมก็แค่เหมือนกับว่าอาจจะปล่อยเพลงตอนนี้แล้วก็เลื่อนออกไปอีกสักหน่อยก็ไม่เป็นไรจ้ะ
อืม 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 เอออย่างงานตอนนี้พี่บี้มีอะไรบ้างนอกจากร้องเพลงพี่
ตอนนี้ผมรับงานร้องเพลงอย่างเดียวก่อน
อืม
เนาะแล้วก็อาจจะไปเป็นแบบไปรับเชิญตามรายการต่างๆเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
อืม อืม มีปรับตัวเป็นออนไลน์อะไรเหมือนคนอื่นเขาบ้างไหมคะรายการ
มีนะทางแกรมมี่ออนไลน์เนี่ยเขาก็มาติดต่อเหมือนกันว่าอยากจะทำแบบไหนอะไรยังไงเงี้ยเราก็เคยให้
อืม อืม
concept เขาไปบ้างละให้เขาไปได้ศึกษาอะไรกันอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีการคุยกันว่าเราจะทำโปรเจกต์อะไรร่วมกันดี
อืม เออ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ไนน์เอ็นเตอร์เทน Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ